เฮ้ย รูปภาพใครบอกให้จับนี่แหละไอ้ไอ้ลิงลมบอกให้ไอ้คนร้ายไอ้กลุ่มคนร้ายกำลังจะลากตัวกลับ กลับไปห้องกลับเข้าไปล็อกมัดมือปิดปากที่ศูนย์ยาเถื่อนกำลังจะกลับไปตอนแรกๆมีการลุมต่อสู้อยู่กลางอาคารยาร้างๆเหรอ คืนนี้เวลาตีสองชมบันทึกการแข่งขันกอล์ฟ แอล พี จี เอ ลาน่าโอเชียนอินเตอร์อินเตอร์เนชั่นอินเตอร์เนชั่นแนลวันสุดท้าย รูปภาพไอสอนต้องไปเข้าห้องด็อกเตอร์ต้องไปดูมรกตต่อห้องไอสอนเป็นห้องของด็อกเตอร์ปฐมวงศ์
ไงจ๊ะ น้องคนสวยจ๋า ยังไม่ตื่นขึ้นมาอีก
ไอลิงลมดูแลแมกนัมอีกห้องหนึ่ง
ไม่ลุกขึ้นมาขยับแข้งขยับขาบ้าง ระวังนะจ๊ะ
ระวังนะจ๊ะ
แข้งขาจะไม่มีแรง
แข้งขายังไม่มีแรง
และต้องมาเดือดร้อนพี่พี่เนี่ยต้องคอยมาเป็นไม้พยุง
พี่เป็นคนไม้พยุง
จ๋าว่าไม่เตือนนะจ๊ะ
หายตื่นนะจ๊ะ
อ๋อ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยพี่ก็เต็มใจนะจ๊ะที่จะให้น้องคนสวยเนี่ย ใช้พี่เป็นไม้พยุง แต่ขออยู่อย่างเดียว น้องคนสวยเนี่ย จะต้องมีรางวัลให้พี่นิดหน่อย พอเป็นมัดจำ จะได้ไหมจ๊ะ
นี่แหละสอนต้องปลุกมรกต นั่นไงตื่นแล้วด้วยการสูดลมนั่นไงตื่นแล้วไม่ใช่อาการบ้าคลั่งยาเหมือนในแมกนัมตรงไหนนี่มันมรกต
เบาเบาโอ๊ย
คนอย่างแก อย่าแม้แต่คิดกับฉันเด็ดขาด
อย่าแม้คิดจะชั้นเด็ดขาด นั่นไง บักลิงลมกำลังโซ่กำลังดูบักไอ้แมกนัมดูไอ้แมกนัมกำลังหักคอคนร้ายเสื้อดำนั่นไงหักคอแล้ว มันเข้าไปหลบนี่ไงลิงลมไปแอบแมกนัมทำไมเรียกออกมานี่ แอบแมกนัมทำไม เข้าไปหลบทำไม นั่นไงโดนต่อยเลย โดนต่อย แค่แป๊บนึงเดี๋ยวไอ้สอนกับมรกตไอ้สอนกับมรกตต้องเอายาน้ำสีฟ้าจะเอาไปจะเอาไปฆ่าแมกนัมจะเอาไปวางยาสลบให้แมกนัมนี่แหละไอ้สอนต้องเอาปืนมาด้วยไปเพื่อป้องกันแมกนัมเพื่อไม่ให้แมกนัมมันกำลังลุมต่อสู้ลิงลมไอ้สอนต้องเอาปืนป้องกันตัวมันไว้ป้องกันตัวแมกนัมไอ้มรกตต้องเอายาเอายาสารสีฟ้าไปไปฉีดที่คอ เพื่อให้ตายเพื่อให้สลบ หลอดฉีดยา น้ำสีฟ้า นี่แหละ เข็มฉีดยา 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 น้ำสีฟ้าฟ้ามันยังเป็นหลอดฉีดยา น้ำสีฟ้า นี่แหละ เข็มฉีด น้ำสีฟ้า เข็มฉีดยา โลโก้ E Internet Explorer เหรอ โลโก้ E Internet Explorer โลโก้ Furniture Modern Form อยู่ที่น้ำสีฟ้า เข็มฉีดยาเหรอ มรกตเป็นหลอดยายี่ห้อนิโปเหรอ ฉีดพีชีเหรอ ฉีดเข้าไปแล้วมีอาการสลบล้มเลย รูปภาพใครถือปืนไปยิงหมวดรถเป็นไอสอนเหรอไปยิงผู้เสียหายหมวดรถเหรอไอสอนเอาปืนไปพยายามจะกำหมัดไปต่อยลิงลมมีไอสอนจะลังจะทำร้ายหมวดรถ ได้ทางเว็บเจ็ด ดอท คอม มีแบ็กดัมต่อยไอ้บักเสืออยู่ที่อาคารยาเป็นโกดังร้างเหรอต่อยเสืออยู่ที่โรงงานร้างเหรอโรงงานร้างๆเหรอคนร้ายอยู่โรงงานร้างไอ้มันไปต่อยกับไอ้แม็กนัมเหรอสู้กับไอ้แม็กนัม
อะไร
<laughs>
ทำไมไม่ได้พร ถ้ายังข้องใจ
ยังข้องใจ
อยากจะลองอีกครั้งก็ได้นะ
อยากจะลอยครั้งก็ได้แม็กนัมร้อนแล้วแม็กนัมถอดเสื้อเพราะว่าแม็กนัมร้อนแล้วแม็กนัมมากับมากับมากับเข็มฉีดยาเข็มฉีดยา <laughs> หลอดฉีดยาน้ำสีเขียวเข็มฉีดยาเข็มฉีดยาน้ำสีเขียวหลอดฉีดยาน้ำสีเขียวน้ำสีเขียวเหรอน้ำสีเขียวโลโก้ปั๊มบางจากเหรอโลโก้ Me Windows B Millennium Edition เอาไปฉีดคอที่แม็กนัมน้ำสีเขียวเอามาจากไอ้แม็กนัมน่าจะเอามาจากห้องของไอ้ลิงลมเอามาจากห้องนอนยาเถื่อนห้อง เอามาจากห้องด็อกเตอร์ปฐมพงษ์ไอ้ยาน้ำสีเขียวมาแค่เข็มเดียวนี่แหละเอาไปฉีดอยู่ที่โกดังร้างเหรอเอาแม็กนัมเอาใส่กระเป๋าเอาใส่กระเป๋ามาด้วยแม็กนัมต้องเอาฝาเข็มฉีดยาเข็มฉีดยาต้องปิดฝาไว้ปิดฝาไหมปิดสิแม็กนัมอยู่ในกระเป๋าอยู่ในมือแม็กนัมอีกอีกอีกมือหนึ่งเป็นมือมือขวาถือหลอดยาน้ำสีเขียว <laughs> นี่แหละ ฉีดเข้าไปที่คอแล้วมีอาการบ้าคลั่งเลยน้ำสีเขียวนี่แหละมือกำมันอยู่ที่คอไอ้แม็กนัมเหรอ หลอดฉีดยาน้ำสีเขียวแทงคอแมกนัมมันอยู่ที่คอแมกนัมหัวดำๆเหรอฉีดเข้าไปแล้วมีอาการบ้าคลั่งเลย อาการบ้าคลั่งยาแรงเหรอ แมกนัมมีอาการพลังบ้าแรงเลยโดยการใช้ยาน้ำสีเขียวแทงเข้าไป ตาย
ข้าคือคนที่แกร่ง
ขยะขยากรที่แกร่งที่สุดในโลก ในโลกแพทขยากรที่แกร่งที่สุดในโลกนี่แหละบักเสือลุกขึ้นแล้วโดนแมกนัมลงนอนลงที่น่าจะภาพการต่อสู้เป็นโกดังร้างเหรออยู่ตึกร้างอยู่โรงงานร้างเหรอ มันขึ้นไปหาบอกแมกนัมก่อนดิ
ฉันไม่เชื่อ
ทำไมชัวร์
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ทำไมชัวร์เป็นไปไม่ได้
ไอ้แมกนัม
ไอ้แมกนัม
แกมั่นใจในฝีมือตัวเองมากเกินไป
แกไม่ไกลในฝีมือตัวเองมากเกินไป
คนที่เขาเป็นนักสู้จริงๆต้องลุกขึ้นมาใหม่ได้
วันนี้เขาเป็นนักสู้จริงๆต้องลุกขึ้นมาใหม่ได้
ไม่ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ตาม
ไม่ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ตาม ไม่ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ตาม
อารมณ์ฉันว่าคือการกำจัดพวกเขี้ยวพยัคฆ์ เขาจะต้องไม่เอาหลักฐาน
รูปภาพมรกตอยู่ศูนย์ยาเถื่อน
มาแลกตัวฉันกลับไป
รูปภาพใครอยู่โรงงานยาเถื่อนอยู่ห้องนั้นเป็นผู้พันอำนาจถือโทรศัพท์ไปโทรหากำนันชำ
ของแกละ ต่อไปแกก็จะได้พักผ่อน
แกก็จะได้พักผ่อนได้ยาวเลย รูปภาพใครอยู่บ้านเป็นกำนันชำหรอตำรวจต้องล่อกำนันไว้ไม่ให้มันหนีไปไหนทั้งนั้น
หมดหน้าที่ของแกละ
หมดหน้าที่ของแกแล้ว
ต่อไปแกก็จะได้พักผ่อนได้ยาว
แกก็จะได้พักผ่อนได้ยาวเลย
ไอ้กำนันช่ำ
ไอ้กำนันฉ่ำ รูปภาพใครเอาถุงมือสีดำไปนวดหน้าแสงระวี อยู่ห้องเก็บของเป็นคนร้ายชื่อมรกตต้องใส่ถุงมือโดนโดนมรกตฉีดยาสารสลบเป็นยาสีเหลืองเข้าไปทำให้ตายจริง